สำหรับเกมนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเดินเกมของอ้อยเจอกับ combo เฮเลนกันนะครับผมว่าผมเล่นยังไงแล้วก็มีการเดินเกมยังไงรวมถึงแนวคิดการอ่านเกมหรือว่าการอ่าน map นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันได้เลยนะ ก่อนที่เราจะไปดูในเกมนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้า draft ฮีโร่กันก่อนนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นลอเรียลเฮเลนแล้วก็แวนนะครับแล้วก็หยานนะและตัวสุดท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นมูราดนะครับและเกมนี้ผมจะเอาอ้อยมานะครับผมอย่างแรกเนี่ยอ้อยเนี่ยมันสามารถล้วงแวนได้นะครับใน fight แล้วก็ตัวมันเนี่ย burst เร็วนะครับมันจะทำให้เฮเลนเนี่ย heal ไม่ทันนะครับหรือว่าเวลามัน burst ลอเรียลเนี่ยลอเรียลก็อาจจะเด้งเลือดไม่ทันนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันสามารถตามมูราดได้นะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยอ้อยต้นเกมเนี่ยมันเดินเกมได้ไวมากนะแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นหยานตัวมันจะเป็นตัว late นะครับถ้าเราเล่นไม่ให้ฝั่งตรงข้าม late หยานมันก็จะไม่ค่อยน่ากลัวนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันบ้างนะว่าผมเดินเกมยังไงนะครับ เริ่มต้นมานะครับก็จะเป็นการอัพ skill น้อยอ้อยของผมเนี่ยจะอัพ skill 1เป็นหลักนะครับ แล้วก็ การเอา buff เนี่ยเราต้องดูว่าเราจะไปทำเลนไหนนะอย่างเกมเนี่ยจะเห็นว่ามังกรเนี่ยอยู่เลนบนนะครับแล้วก็ฮีโร่เราเนี่ยเป็นอ้อยอ้อยมันต้องมีลด cooldown นะครับเวลาใน fight เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอา buff ฟ้าไปใช้ตอนอยู่มังกรนะครับแล้วเกมนี้จะเห็นว่าผมจะพิมพ์บอกเพื่อนว่าเวล1เนี่ยเดี๋ยวไป gank นะครับแปลว่าถ้าเราฟาร์ม buff แดงเสร็จแล้วก็เลน off เนี่ยมันสู้กันแล้วก็ offlane ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหลือเลือดน้อยเราก็จะไป gank เวล1นะครับตอนนี้เราก็เอา buff แดงไปก่อนเลยนะ จะเห็นว่าผมพยายามติ๊กบวกเรื่อยๆนะครับเห็นไหม สกัดก็พยายามจะสู้นะแต่ก็ หยานเนี่ยไม่สู้นะครับเพราะว่าตัวมันสู้ไม่ได้เนาะเราก็เลยกลับมาฟาร์มต่อนะครับจะเห็นว่าผมก็จะพยายามไปนะแต่ก็ หยานเนี่ยก็ไม่สู้นะครับเราก็เลยต้องฟาร์มปกติของเรานะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับเกมนี้สาเหตุที่เราจบบนเนี่ยเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นแวนเฮเลนนะเวลาเราจะทำลาย comp เฮเลนเนี่ยเราควรทำตั้งแต่ต้นเกมนะครับ เพราะว่าต้นเกมเนี่ย เฮเลนจะ heal ไม่ค่อยแรงเนาะเราก็จะมีโอกาสล้วงตายนะครับยิ่งต้นเกมเราทำลาย comp เขาได้เร็วนะทีมเราก็มีโอกาสชนะเร็วนะครับตอนนี้เราก็ฟาร์มปกติเลยนะ ก็ฟาร์ม buff ฟ้าไปนะครับแล้วก็ดูตรงเลนบนเนาะว่าเพื่อนเราเนี่ยบวกกันอยู่นะครับใน minimap นะ แต่เราอย่าเพิ่งไปสนนะครับเราก็เอาเลเวล4ก่อนนะถ้าอ้อยเลเวล ไม่4หรือว่าไม่มี ulti เนี่ยเวลาเล่นใน fight เนี่ยมันจะสู้ยากนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า roam เรากับ carry เนี่ยเลือดน้อยนะพอเราเห็นว่า roam กับ carry เรา warp กลับบ้านนะครับเลนบนเนี่ยเราก็ gank ไม่ได้นะ ตอนนี้ wave creep กลางเข้านะครับ ผมก็จะรอ tag wave creep กลางก่อนนะ แต่ผมก็ไม่ได้จะเอา wave creep นะครับ เพราะว่ากลัว mage ไม่สี่นะ เราก็เลยจะไม่ tag นะครับ ตอนนี้มูราดพุ่งเข้ามาต่อเลือดผมเนาะ จะเห็นว่าเลือดผมเนี่ยเหลือประมาณ 80% นะครับ เราก็เลยจะไม่เปิดก่อนนะ ถ้าเปิดก่อนเนี่ยฝั่งตรงข้ามมีเฮเลนนะครับ เนี่ยมูราดก็มาตอดผมเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้เลือดเราเหลือครึ่งหลอดนะครับ เราไม่มี ulti แล้วนะ เราก็เลยจะไม่เข้าไฟแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ดูมังกรให้ดีนะครับ แล้วก็พยายามลาดมังกรนะ จังหวะนี้ผมก็กระโดดไปตีคนทีนึงแล้วก็พยายาม punish ใส่มังกรนะครับ แล้วก็ออกมาเลยนะ ที่เหลือเราก็ให้เพื่อนเล่นกันเองนะ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะครับ พอเห็นว่าเราไม่มีเลือดไม่มี skill แล้วนะ เราก็มาฟาร์มต่อเลยนะครับ มา tag กลางเอา creep นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่ามุลาดเนี่ยตายอยู่นะ เราก็เลยรู้แล้วว่า buff ฟ้าเขาเกิดนะครับ เราก็เลยจะมาขโมย buff ฟ้าเขาเนาะ อันนี้เราก็ตี buff ฟ้าไปชิวๆนะครับ จังหวะนี้หยานมานะ เราก็เลยต้องออกนะครับ ulti ออกไปเลยนะ ตอนนี้เราก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ เราไม่ต้องห่วงเรื่องเลือดนะ เพราะว่า skill หนึ่งของอ้อยเนี่ยดูดเลือดอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็พยายามวน buff ต่อนะ buff ฟ้าเราเนี่ยใกล้จะเกิดแล้วนะครับผมเราก็จะรีบฟาร์มเนาะ แล้วก็รีบไป buff ฟ้านะครับ แล้วก็อาจจะต้องไป gank บนเนาะ ใน minimap จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเอา dark อยู่นะครับ เราไม่มี ulti นะ เราก็จะไม่ไปแย่งนะครับ โอกาสที่เราจะแย่ง dark ฝั่งตรงข้ามได้น้อยนะครับ เพราะว่าเราติด curse อยู่นะ ตอนนี้เราฟาร์มอยู่จะเห็นว่าลอเรียวเนี่ยเหมือนจะเล่นกับ mage เรานะครับ เราก็จะโหนเข้าไปแย่งแล้วก็ลองเล่นดูนะครับ แต่เราไม่มี ulti นะครับ ช็อตนี้ถ้าฝั่งตรงข้ามเอาเราจริงๆเนี่ยเราอาจจะตายได้นะ ถ้าลอเรียว ulti แล้วก็ skill ใส่เราเนี่ย แล้วก็บังเชือกเราเนี่ยเผลอๆเมื่อกี้ผมอาจจะตายแล้วจังหวะนี้มูลาด skill ลองเล่นนะครับ เราก็เลย ulti ออกมานะครับ แล้วช็อตนี้จะเห็นว่าป้อมตี damage สุดท้ายนะช็อตนี้เราก็ได้มูลาดไปนะครับ พอเราไม่มีเลือดแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับผม เราก็จะฟาร์มต่อเห็นไหมเราก็จะได้เลือดจาก skill หนึ่งแล้วก็ได้เลือดจาก creep ตายนะครับ จะเห็นว่าผมเนี่ยจะพยายามมา gank บนนะแต่เลือดเราไม่เหลือตลอดนะครับทำให้เวลาเรามาถึงบนเนี่ย ผมก็จะไปเล่นต่อกับเพื่อนไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็รอซ้อน carry นะครับ แล้วก็หาจังหวะก่อนนะ ระหว่างนี้เราก็ดูก่อนนะครับพอเราเห็นว่า carry โดนไล่นะครับเราก็พยายามล้วงแวนเนาะ นี่ แล้วก็ติปุ๊บนะช็อตนี้เราก็ได้แวนไปนะครับแลกกับ carry เขาเนาะถามว่าช็อตอย่างนี้คุ้มไหมผมมองว่าคุ้มอยู่นะครับ เพราะว่าแวนเนี่ยมันเป็นตัวต้นเกมเนาะต้นเกมแวนกับเฮเลนเนี่ยมันควรทำให้แบบได้เยอะที่สุดนะ ถ้ามันมีใครมาเบรก carry ตายหรือว่าเฮเลนตายเนี่ย มันก็จะทำให้เรายื้อเกมไปถึง late ได้ พอถึง late ก็จะเป็นเวลาของคาเฟ่นะครับ แวนกับเฮเลนก็จะอ่อนลงนิดนึงนะครับ แต่เกมนี้เนี่ย ผมเล่นบนแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เราก็จะรีบลงมาล่างเลยนะ เพื่อที่จะมากดเอาหยานต่อนะครับ นี่เกมนี้เราก็มาเล่นกับหยานต่อนะครับช็อตนี้แล้วก็ ulti แล้วก็ออกมานะครับแล้วก็ได้หยานไปนะแล้วสกัดเราก็ตายนะครับเหมือนเดิมเลยพอเราไม่มีเลือดเนี่ยเราก็กลับมาฟาร์มต่อนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าเลนบนเนี่ย ก็ยังทรงๆอยู่นะแล้วก็เลนล่างเนี่ยก็ยังทรงๆเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราไม่มีเลือดแล้วเราก็มาไล่ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ตอนเนี้ยสกัดยังไม่เกิดนะครับผม wave ล่างเราก็จะปล่อยไปก่อนนะเพราะว่าเราจะพยายามเอา wave กลางก่อนนะครับแล้วจังหวะนี้มูลาดมานะเราก็เลยต้อง ulti ออกก่อนนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เลนบนแตกแล้วนะครับผมแล้วก็เพื่อนเราเนี่ยสั่งให้สลับแล้วนะ จังหวะนี้มูลาดจะมาแย่ง buff ฟ้าผมนะครับเราก็รอ punish นะ แล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าผมเนี่ยรีบ punish นะครับผมไม่ได้ดูเลือด creep นะครับเรากลัวเขาตีแล้วก็รีบ punish นะเราก็เลย punish ไปก่อนนะครับแต่ก็เสีย buff ฟ้าไปเนาะ ฝั่งตรงข้ามก็มังกรไปแล้วนะครับ ระหว่างนี้เราไม่มีเลือดละแล้วก็ carry กับ offlane เนี่ยสลับกันนะครับ เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเราจะไปเล่นเลน carry นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอแวนสลับนะครับเราก็จะมาทำแวนนะแล้วจังหวะนี้โลเหมือนพยายามจะฝืนเดินมานะครับคิดว่าฮิวทันนะแต่ก็ไม่ทันนะครับทำให้ช็อตนี้โลมเขาตายไปแล้วก็ส่งผลให้แวนตายไปด้วยนะครับช็อตนี้ก็เป็นอีกช็อตหนึ่งที่ทำให้เกมเราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับระหว่างนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามเอาอีกป้อมหนึ่งนะ จะเห็นว่าล้อเลี้ยวกำลังลำนะครับล้อเลี้ยวคลั่งเนาะ จะเห็นว่าผมก็หาจังหวะล้อเลี้ยว dash อยู่นะครับแล้วจังหวะนี้ผมโดนอมนะ พยายามแบบ skill อยู่นะครับแล้วก็ตีออกมาเลยนะ จะเห็นว่าลอเลี้ยวเนี่ยฆ่าเพื่อนเราไปถึง2คนเลยนะคือช็อตเมื่อกี้ที่เราได้แวนกับเฮเลนนะครับแล้วก็คืนเขาหมดเลยนะตอนนี้เราไม่มีเลือดแล้วเราก็จะกลับมาฟาร์มเหมือนเดิมนะครับจะเห็นว่ามูลาดเนี่ยตามมานะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถฟาร์มต่อได้นะครับเราก็เลยจะกลับไปรีเลือดเลยนะ พอเรารีเลือดเสร็จแล้วก็กลับมาฟาร์มตาม timing ของเราต่อนะครับ ตอนนี้ตรงเลนล่างเนี่ยเพื่อนบวกกันอยู่นะเราเห็นแล้วว่าเพื่อนเนี่ยบวกกันอยู่นะครับเราก็จะเอียงไปล่างนะแต่จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหมือนจะถอยนะครับ แล้วก็ buff ฟ้าเราเกิดนะผมก็เลยตัดสินใจมา buff ฟ้าก่อนเนาะตอนนี้จะเห็นว่าเลนล่างเนี่ยกันได้นะครับเราก็ปล่อยแล้วก็มาทำ wave บนต่อนะครับในจังหวะนี้เรามาเจอหยานเนาะจะเห็นว่าหยาน ulti นะครับเราก็เลยเลือกที่จะไม่สู้นะผมมองว่าเรายังสู้ไม่ได้นะครับ ต้องให้หยานไม่มี ulti ก่อนนะเราถึงจะสู้ได้จะเห็นว่าสกัดเนี่ยพยายามไปไล่หยานอยู่นะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ Dark Slayer ไปเนาะเราก็จะพยายามเอาป้อมบนนะครับเราจะได้เล่นง่ายนะ แล้วก็สั่งบวกเลยนะครับแล้วก็เล่นกับสกัดไปนะครับ ตอนนี้ก็ลำตามสไตล์เราไปเนาะ ช็อตนี้มูลาดมานะครับผมเราก็เลยต้องออกก่อนนะเพื่อนเราเนี่ยได้ kill หยานไปนะครับก็ถือว่าคุ้มเนาะแต่เลนล่างเนี่ยจะเห็นว่า โรมมิ่งเราตายนะครับแล้วก็เลือดเราไม่มีละก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเลือดเราไม่มีเนี่ยเราก็จะกลับไปรีหรือว่ากลับไปฟาร์มต่อนะครับแต่ creep มันไม่มีละผมก็เลยเลือกที่จะรีนะ แล้วก็หาจังหวะเล่นดีๆนะครับระหว่างนี้พอเรารีเลือดเสร็จเนี่ยเราก็ดูไปตรง minimap นะครับว่าเราต้องไปรับเลนไหนต่อนะตอนนี้ creep เลนกลางเข้านะครับเราก็จะเคลียร์ creep เลนกลางนะ Dark Slayer จะเกิดอีก2วิเราก็เลยจะไปเอา Dark ต่อนะครับแล้วผมโหนจังหวะนี้จะเห็นว่าเรามาเจอแวนพอดีนะครับเราก็เลยเล่นไปเลยนะ จังหวะนี้ก็ได้ kill แวนกับเฮเลนไปนะครับก็ถือว่าคุ้มมากเนาะจะเห็นว่า damage ผมเนี่ยถือว่าแรงอยู่นะครับเมื่อกี้เราตีแวนไปเนาะ มูลาดมาปาดนะครับผมก็จะพยายามจะไล่นะแต่ไม่มีเลือดละแล้วก็กลับไปเล่นล่างต่อนะครับ ถ้าเราไม่มีเลือดก็เหมือนที่ผมบอกนะครับพยายามฟาร์มต่อแล้วก็เอาเลือดนะครับตอนนี้จะเห็นว่าลอเรียมานะ ช็อตนี้ที่เรารู้ว่าลอเรียมานะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เราดู minimap ไปจะเห็นว่าลอเรียเนี่ยเอียงลงมาล่างนะครับเราก็เลยต้องถอยมาก่อนเนาะ พอเราถอยมาจะเห็นว่าเลือดเราเนี่ยไม่มีนะครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถโซน Dark Slayer ได้นะเราก็เลยต้องเปลี่ยนมาเอาเป็นมังกรแทนนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ตรง L ขวากันเยอะนะครับเราก็เลยต้องมาเล่นเลนบนนะ พยายามโฟกัส object หน่อยนะครับเวลาเราเล่นป่าให้ทีมนะครับ แล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าสกัดเนี่ยพยายามเล่นกับหยานอยู่นะครับเราโหนมาแล้วก็เล่นกับหยานต่อไปนะเห็นไหม ช็อตนี้ก็ได้ kill หยานไปอีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ได้ป้อมด้วยก็คุ้มมากเนาะระหว่างนี้เราก็ฟาร์มป่าเข้าไปนะครับ มี creep ตัวเล็กตัวน้อยอะไรเราก็ตัดไปให้หมดเนาะเท่าที่เราจะตัดได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามล้างเลนบนละเราก็จะมาเล่นกลางต่อนะครับแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามมีแค่2คนผมเลยตัดสินใจจะเล่นนะ แต่จะเห็นว่าเฮเลนกับลอเรียลนะครับผมลำแล้วก็ดูดเลือดแล้วก็แรงมากนะครับทำให้ช็อตนี้ผมตายไปเนาะพอเราตายไปเนี่ยเพื่อนเราก็ได้ฆ่าเฮเลนแล้วก็ลอเรียลเนาะจะเห็นว่าช็อตนี้แวน flicker ติดนะครับเราก็จะพิมพ์บอกทีมเนาะแล้วเพื่อนเราเนี่ยก็ลุมแวนไปนะครับช็อตนี้ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับผมตายแล้วก็แลกกับอีก3คนเนาะแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าคาเฟ่เนี่ยไปโดนมุลาดปาดเนาะทำให้คาเฟ่ตายไปด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะครับผมเราก็เหมือนเดิมเลยรอไปเอา buff ฟ้าก่อนนะครับ buff ฟ้าเนี่ยจะเกิดอีก5วินะ ตอนนี้หยาดเนี่ยดันล่างอยู่นะครับผมเราก็ต้องโฟกัสดูด้วยนะครับ แล้วจังหวะนี้มูลาดมานะครับแล้วผมจะเล่นมูลาดนะแต่ก็โดนซิปอมไว้พอดีนะครับพอเราไม่ได้อะไรแล้วนะ buff ฟ้าเราเกิดแล้วก็ buff ฟ้าก่อนเนาะพอเราเคลียร์ buff ฟ้าแล้วเรามาเคลียร์ creep ตรงเลนกลางนะครับ ตอนนี้ก็พยายามอย่าเคลียร์สูงมากนะเดี๋ยวรอเลี้ยวมันลำนะครับเมื่อกี้เราเห็นว่ารอเลี้ยวเนี่ยลำเยอะนะครับแล้วจังหวะนี้เลนล่างโดนล้วงนะเราก็เลยจะมาเล่นกับเพื่อนนะครับแล้วก็ skill ดักมูลาดไปนะครับผมช็อตนี้เราก็ได้มูลาดแล้วก็พยายามไล่หยานต่อนะครับ เราสู้ไม่ได้ละหยานมันจะลำนะครับเราก็เลยต้อง ulti แล้วก็ปล่อยให้เพื่อนเล่นไปนะ จังหวะนี้ก็ดูไปนะครับผมพอเราเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ย kill ได้นะครับผมแล้วก็มาทำ wave lane ต่อนะครับพอเราฟาร์ม wave lane เสร็จแล้วนะจะเห็นว่าในป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี object นะครับเราก็จะเข้าไปขโมย object ก่อนนะก็โชคดีนะครับช็อตนี้ได้ buff ฟ้าเนาะ ระหว่างนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับเลือดเราไม่เต็มเราก็ฟาร์มเอาเลือดไปก่อน ตอนนี้จะเห็นว่า object บ้านเราเนี่ยเรายังไม่ได้เอานะครับแล้วก็ ลวดมาเอาด้วยนะครับ ระหว่างนี้มันดันไม่ขึ้นนะครับแล้วก็รอพวก Dark มังกรเกิดเนี่ยแล้วก็ค่อยไปดูอีกทีหนึ่งนะระหว่างที่เรามาเนี่ยตรงกลางเนี่ยคนเราน้อยกว่านะครับเราก็คิดว่าจะไม่เกิด fight นะเราก็เลยลงไปทำ wave ล่างไปเลยนะครับตรงกลางฝั่งตรงข้ามมีเยอะนะแต่กลับกันนะครับผมเพื่อนเราเนี่ย เลือกที่จะอมเพื่อนแล้วก็เข้าไปนะครับผมทำให้ช็อตนี้พลาดนะจริงๆช็อตนี้ผมมองว่าเราไม่ควรเล่นนะครับเพราะว่าคนเราน้อยกว่านะแต่เมื่อมันพลาดไปแล้วเราก็ต้องกลับมาแก้เกมนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายามจะดันป้อมกลางนะเราก็เลยจะมาตัด creep ก่อนนะครับเพื่อที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้ป้อมนะผมก็เลือกตัด creep ไปเลยนะครับคือถ้าตายก็ต้องยอมนะจังหวะนี้นะครับพอเราเคลียร์ creep ได้แล้วเราก็ออกมาเลยนะครับผมนะระหว่างนี้เราก็จะเห็นว่า buff ฟ้าเนี่ยยังอยู่นะครับเราเสียดาย buff ฟ้านะผมก็จะไปเอา buff ฟ้าก่อนนะครับระหว่างที่เราไปเอา buff ฟ้าเนี่ยจะเห็นว่าลอเลียนเนี่ยเหมือนจะมา buff ฟ้านะครับแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าลอเลียนเนี่ยเห็นเรานะ เราก็เลยต้องออกมาก่อนนะครับแล้วผมไปจะเอกกับหยานพอดีช็อตนี้ก็ตายไปนะแล้วตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะครับผมระหว่างที่เราตายเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็พยายามดันมานะจังหวะนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายามจะเล่นนะครับเราเห็นว่าแวนแหลมนะครับเราก็เลยล้วงแวนนะช็อตนี้เราก็ได้2ตัวแล้วก็เล่นกับลอเลี้ยวต่อนะครับจังหวะนี้ก็ลอเลี้ยว dash หลบพอดีนะครับทำให้ช็อตนี้เราจ่าย damage ไม่ได้เราก็ต้องออกมาก่อนนะแล้วจังหวะนี้เจอหยานนะครับผมหยาน flicker แต่เราก็หลบมาได้นะครับผมพอเราไม่มีเลือดแล้วก็เหมือนเดิมนะครับระหว่างรีกับฟาร์มนะตอนนี้จะเห็นว่า creep เนี่ยไม่ค่อยมีให้เราดูดเลือดแล้วผมก็เลือกที่จะรีเลือดไปเลยนะพอเรารีเลือดเสร็จแล้วก็กลับมาเคลียร์เลนก่อนนะเลนที่แบบดันไม่สูงนะครับตอนนี้จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยเล่นอยู่ตรงกลางนะครับแต่ตอนนี้เราก็เคลียร์เลนอยู่นะระหว่างนี้ก็ต้องเอาใจช่วยเพื่อนไปก่อนนะครับตอนนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายหมดเนาะผมก็ฟาร์มไปก่อนแล้วก็ลวดดัน creep ไปด้วยนะครับ มี buff มีฟาร์มอะไรก็ฟาร์มไปเลยนะครับสาเหตุที่เรายังต้องฟาร์มต่อนะครับเพราะว่ามันจะเข้าช่วงนาทีที่15นะเราต้องหาเงินไปซื้อตายเกิดแล้วก็สับเคียวนะครับ เวลา fight Dark เนี่ยมันมีประโยชน์มากนะครับถ้าเรามีตายเกิดแล้วก็มีเคียวนะ ถ้ายิ่งเป็นป่านี่ก็ควรมีเลยนะครับควรหาเงินแบบให้เร็วๆเลยนะ ระหว่างนี้ก็ทำ wave ไปด้วยนะครับ จังหวะนี้เราก็มาทำบนสูงแล้วพอเราเห็นว่า เลนบนสูงแล้วเราก็กลับมาฟาร์มที่บ้านก่อนนะ ตอนนี้จะเห็นว่าเพื่อนเราอยู่ตรงกลางนะครับผมเราพยายามดูตรง minimap บ่อยๆนะ แล้วก็เคลียร์บนไปนะครับ Dark Slayer จะเกิดอีก30วิเนาะ พอเราเคลียร์บนเสร็จนะเราก็กลับมาดูก่อนว่าฝั่งตรงข้ามโผล่ตรงไหนบ้างนะตอนนี้เราเจอแวนเราเลือกที่จะมาดักแวนนะครับ แล้วจังหวะนี้ roam เข้ามาพอดีนะ พอเราข้ามไม่ตายเราก็หนีออกมานะครับ จังหวะนี้เหมือนจะรอดนะครับผมแล้วก็โดนลอเลี้ยวลำข้างหลังนะครับแล้วก็เอาเชือกเนี่ยดึงไปนะครับแต่ก็โดน skill ลอเลี้ยวตามมาก็ทำให้ช็อตนี้เราตายนะระหว่างที่เราตายเนี่ยก็จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยไปฆ่ามุลาดก็ถือว่าโชคดีนะครับที่เพื่อนเราเนี่ยฆ่ามุลาดได้ ถ้าช็อตนี้เพื่อนเราฆ่ามุลาดไม่ได้นะครับผมโอกาสที่เราจะเสีย Dark เนี่ยมันก็ค่อนข้างมีสูงอยู่นะ แต่ตอนนี้จะเห็นว่า fight เนี่ยจะเป็น 4-4 นะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามก็ไม่กล้าเปิด Dark นะ ระหว่างนี้เพื่อนเราก็เล่นกันไปนะครับจะเห็นว่าเกิด fight รัวๆเนาะระหว่างที่เราตายก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมเยอะนะครับก็แค่ต่างคนต่างทำ wave แล้วก็ต่อๆกันไปนะครับแล้วก็พยายามโซน L กันไว้เฉยๆนะตอนนี้ถ้าเราดูใน minimap จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่โซน Dark เยอะนะครับเราก็เลยเลือกที่จะมาเคลียร์ตรงกลางก่อนนะครับจะเห็นว่าสกัดเนี่ยดันสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทีมเราเนี่ยต้อง save นะเพราะว่าคนเราโผล่บนคนหนึ่งนะครับเราจะบุกไม่ได้นะครับ ตอนนี้ creep ล่างเนี่ยเหมือนจะตกนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามโผล่ตรงเลนบนนะผมก็เลยเลือกที่จะเปิด Dark Slayer เลยนะระหว่างที่เราเปิด Dark Slayer เนี่ยใน minimap จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายามจะมาแย่งนะครับจังหวะนี้เราก็ punish ก่อนแล้วก็ ulti นะ แล้วหยานมาลำนะครับเราก็เล่นไปเลยนะ พอเราออกมาตั้งหลักก่อนนะครับแล้วก็ดู minimap แล้วก็หาจังหวะเข้าแวนต่อนะครับ ช็อตนี้ก็ได้แวนไปเนาะแล้วก็ได้ลอเลี้ยวนะครับแล้วก็มูลาดมาปาด จะเห็นว่าสกัดเนี่ยพยายามดักมูลาดนะแต่เมื่อกี้เราปล่อย Dark Slayer ไปแล้วนะครับ ระหว่างนี้เราก็รอเข้าพร้อม wave นะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะจบได้นะ ตอนนี้ก็ทำ wave ไปชิวๆเลยนะครับผมคนเราเนี่ยเยอะกว่าถึง3คนเลยนะครับโอกาสที่เราจะแพ้เนี่ยน้อยมากเนาะ ระหว่างนี้ก็รอ creep ไปก่อนนะครับมูลาดก็พยายามเคลียร์นะ แล้วจังหวะนี้เราก็หาจังหวะเข้ามูลาดนะครับผมเห็นว่ามูลาดไม่ได้สนใจแล้วก็เลือดเราไม่มีแล้วก็โฟกัสป้อมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางการเล่นอ้อยนะครับเจอ combo เฮเลนกับแวนนะครับหลักๆเลยถ้าเราทำได้เนี่ยเราควรไปทำเลนแวนก่อนนะครับหรือว่าถ้าเราทำเลนแวนไม่ได้เราก็ควรมาทำเลน off คือพยายามทำเลนใดเลนหนึ่งให้พังนะครับถ้าเลนนั้นพังเนี่ย ฝั่งตรงข้ามก็จะเริ่มรวนนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางการเดินเกมของอ้อยนะแล้วก็ฝากทุกคนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์ฝากกดให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ